สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมา ทำการถอดแบบงานผนังก่ออิฐทั่วไปนะครับ ซึ่ง บางครั้งเนี่ยเราไปทำงานตกแต่งภายในนะครับ อาจจะมีงานก่อผนังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายในอาคารนะครับ เราจะมาดูว่า ถอดแบบผนังเนี่ยมันจะได้ค่าอะไรออกมาบ้างนะครับ โอเค ก็ ก่อนอื่นก็ขอประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่งนะครับสำหรับ ท่านที่สนใจที่จะสั่งซื้อโปรแกรมนะครับ ก็โทรติดต่อมาได้ที่เบอร์ที่ขึ้นหน้าจอแล้วก็ Line ID ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับ หลังจากที่ท่านสั่งซื้อภายใน 10 นาทีเนี่ยท่านก็สามารถใช้โปรแกรมได้เลยนะครับ สามารถดาวน์โหลดโปรแกรมมาใช้ได้เลย นะครับ สนใจฝึกอบรมนะครับ ก็ได้ที่บริษัท Two Part Training Center นะครับ ก็ติดต่อไปสำรองที่นั่งในการ ที่จะเข้าทำการฝึกอบรมนะครับ ได้ที่คุณพิญญพัฒน์นะครับเบอร์โทรกับ Line ID ก็ขึ้นที่หน้าจอนี้ให้แล้ว เราก็จะอบรมกันทางออนไลน์นะครับ ด้วยโปรแกรม Microsoft Teams นะครับ สำหรับท่านจะเข้าไปดูโปรแกรมการฝึกอบรมทางด้านวิศวกรรมนะครับ ก็ เข้าไปที่เว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างหน้าจอนี้นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ตัวโปรแกรมกันเลยก็แล้วกันนะครับว่า จะมีวิธีการทำงานอย่างไรนะครับ ในการถอดแบบงานผนังก่ออิฐทั่วไปนะครับ ครับเมื่อเปิดหน้าจอโปรแกรม การถอดแบบผนังก่ออิฐทั่วไปขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ต้องมาทำการตกลงกันก่อนว่า ในงานผนังนะครับ สมมุติว่าเรามีแบบมาเนี่ย เราก็จะแบ่งออกเป็น2ผนังออกเป็นด้วยกัน2ส่วนก็คือผนังรอบอาคารนะครับ กับผนังภายในอาคารนะครับ เพราะว่าเราจะทำการกรอกข้อมูลเนี่ยเราเวลาเราจะป้อนค่าผนังเนี่ยเราจะป้อนทีละส่วน หรือจะคิดที ละส่วนนะครับ ก็คือผนังรอบอาคารกับผนังภายในอาคารมาดูตัวอย่างนี้นะครับ ผมเขียนให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นผนังรอบอาคารนะครับ ก็จะมีทั้งพื้นที่ ทาสีภายในภายนอกนะครับ ส่วนตัวผนังภายในอาคาร ก็จะมีแต่เฉพาะงานทาสีภายในอาคารเท่านั้นกับพวกผนังฉาบปูนบุกกระเบื้องต่างๆนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้เราก็จะให้เป็น ทั้งหมดเนี่ย เราก็จะให้มีตัวอย่างให้ดูนะครับ สำหรับตัวอย่างที่3นะครับ 1 2 นั้นเราทำไปในงานผนังตกแต่งต่อไปก็เป็นตัวอย่างที่ 3 นะครับ อาจจะดูในหนังสือคู่มือตามไปด้วยก็ได้นะครับ ผนังตัวแรกนะครับสมมุติว่าเราตั้งชื่อว่าเป็นผนัง A1 นะครับเราจะคิดที่ผนังรอบอาคารก่อน A1 นะครับเราป้อนค่า A1 ลงไปนะครับ ตัวนี้เราจะใส่ค่า0นะครับ ใส่ค่า0ลงไปก่อนนะครับ เพราะว่าเรากำลังจะคิดผนังรอบอาคารนะครับ ผนังรอบอาคารเราก็มาดูว่า นะครับ ตัวนี้นะครับ ความยาวทั้งหมด1.50 เมตรบวก1เมตรบวก2เมตร28นะครับแล้วก็บวกด้วย3เมตร53แล้ว บวกด้วย เมตร95นะครับ พอก็รวมความยาวแล้วได้ประมาณ10เมตร26นะครับ ตามแบบระบุให้ผนังสูงนะครับ2เมตร80แล้วก็ผนังบุกระเบื้องสูง2เมตร80เหมือนกัน นะครับ สูงชนฝ้าไปเลยนะครับ2เมตร80นะครับเราก็มาดูเวลาเราป้อนข้อมูลนะครับ ผนัง A1 เราใส่ชื่อไปแล้วนะครับ ยาว10เมตร26นะครับ10เมตร26แล้วก็ป้อน10เมตร26ลงไปนะครับ ความสูง2เมตร80นะครับ มาดู ด้านที่ฉาบปูนนะครับก็จะต้องฉาบทั้งสองด้านนะครับ เราให้1แผงก่อนนะครับจะได้ดูง่ายนะครับ โอเคแล้วมีอะไรบ้างที่เราจะต้องหักพื้นที่ออกจากผนังก่ออิฐนะครับ จะดูนะครับพื้นที่ที่จะหักจากผนังก่ออิฐก็มี ประตู D4 นะครับมาดูประตู นะครับ ประตู D4 เนี่ย1ชุดนะครับแล้วก็หน้าต่างเบอร์2 1ชุดนะครับมาดูประตู D4 จะกว้างเมตร92นะครับ สูง2เมตร5เซนแล้วหน้าต่างน2เนี่ยกว้างเมตร52สูงเมตร50นะครับ เราก็ไปป้อนพื้นที่ที่จะต้องหัก จาก ผนังก่ออิฐนะครับ ตรงนี้ประตูนะครับ D4 ก็กว้างเมตร92เมตร92นะครับ สูง2เมตร5เซน มี1ชุดนะครับ แล้ว มีหน้าต่าง นะครับหน้าต่างน2กว้างเมตร52นะครับ สูงเมตร50นะครับ จำนวน 1 ชุดเหมือนกันนะครับ โอเคตัวนี้ยังไม่มีผนังกระเบื้องหรือผนังอื่นๆนะครับยังไม่มีก็ใส่ค่าศูนย์ลงไปนะครับ เราให้เป็นฉาบปูน2ด้านไปก่อนนะครับทาสีภายในภายนอกนะครับ ครับตรงนี้ก็ยังไม่มีการหักพื้นที่ออกนะครับ ก็ใส่ค่าศูนย์ลงไปให้หมดนะครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ สำหรับผนังรอบอาคารนะครับที่ชื่อผนัง A1 นะครับ โอเคทีนี้เรามาดูว่าเราจะประมวลผลพอหลังจากที่เราป้อนข้อมูลไปหมดแล้วเนี่ยนะครับ ในส่วนที่3เนี่ย มันก็จะ กรอกให้เราเสร็จแล้วนะครับทำการคำนวณมาให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ว่าเป็นผนัง เบอร์ A1 นะครับจำนวน1แผงนะครับความยาว10เมตร26สูง2เมตร80นะครับแล้วก็งาน ก่ออิฐ ก็ประมาณ 22.51 ตารางเมตรนะครับงานฉาบปูนนะครับฉาบ2ด้านนะครับก็เป็น2เท่าของพื้นที่ผนังนะครับ แล้วส่วน ผิวผนังอื่นๆตอนนี้ยังไม่มีนะครับทั้งภายนอกภายในนะครับ โอเคแล้วก็งานทาสีนะครับ สีภายนอกนะครับสีภายในมันก็ต้องเท่ากันถูกไหมฮะ พอทาโดนหักไปอย่างละครึ่ง เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะคิด n ทับหลังให้นะครับ โอเคทับหลังเนี่ย n ทับหลังเนี่ยจะรวมทั้ง n ของประตูหน้าต่างลงไปด้วยนะครับมันถึงได้แค่ค่าออกมาแค่นี้นะครับ โอเค ทีนี้เราก็มาดูว่าเราจะประมวลผลแต่ปรากฏว่ามันมีข้อมูลเก่าที่คาอยู่เราก็ทำการลบมันออกไปก่อนนะครับ ทุกครั้งเนี่ยก่อนจะลบเราดูให้ดีนะครับว่าเรามีการ เซฟข้อมูลหรือเก็บข้อมูลอะไรไว้หรือยังนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวท่านต้องมานั่งทำใหม่ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับเราก็ทำการลบข้อมูลไปก่อนนะครับ แล้วทำการ ประมวลผลใหม่ก็คือข้อมูลที่เราใส่ได้มันยังคาอยู่ยังไม่ได้หายไปไหนนะครับ ทำการประมวลผลกดปุ่มประมวลผลนะครับ มันก็จะทำการยกลงมากรอกในตารางในส่วนที่4ให้นะครับ ลงมากรอกหมดแล้วนะครับ เราก็มาดูตัวต่อไปนะครับผนังตัวต่อไป ครับก็มาดูผนังตัวต่อไปก็เป็นตัวอย่างที่4นะครับตัวอย่างที่4ลองดูในคู่มือได้นะครับเป็นตัวอย่างที่4นะครับเป็นผนัง A2 ตัวนี้จะเป็นผนังภายในอาคารแหละ ลองมาดูนะครับจากตัวอย่าง นะครับผนัง A2 นะครับ ให้ความยาวเท่าไหร่2เมตร28บวกด้วย3เมตร93นะครับ3เมตร93นะครับรวมความยาวได้ประมาณ6เมตร21นะครับ อันนี้ผมเอาทำให้ดูง่ายๆก่อนนะครับ แล้วท่านก็ไป ลองไปอัพไปลองทดลองใช้ดูนะครับ อันนี้ผมคิดที่1แผงไปให้ดูก่อนนะครับ โอเค นะครับความสูงก็2เมตร80เหมือนกันนะครับ เราก็มาดูว่า เราจะป้อนข้อมูลอย่างไรนะครับ ครับแล้วก็มาดูตัวอย่าง ตัวต่อไปนะครับ ซึ่งเป็นผนังภายในอาคารนะครับ ก็เป็นตัวอย่างที่4นะครับ ผนังภายในอาคารเนี่ย ก็คือผนัง เมื่อกี้นี้เราให้ดูนะครับ เป็นผนังตัวนี้นะครับเป็นผนัง A2 นะครับ ซึ่ง รวมความยาวแล้วนะครับก็ได้ประมาณ6เมตร21ความสูงก็2เมตร80นะครับ เราก็มาดูวิธีการป้อนค่านะครับ ตรงนี้เราให้ชื่อเป็นผนัง A2 นะครับป้อนใส่ไปทีนี้เราจะเป็นผนังภายในอาคารเราก็ต้อง ลบในส่วนภายนอกอาคารออกก็ใส่0ไปนะครับ ผนังเมื่อกี้นี้เรา ได้ความยาว6เมตร21นะครับ6เมตร21นะครับป้อนค่าไปนะครับแล้วก็ ความสูงก็2เมตร80นะครับ โอเคนะครับฉาบปูนทั้งสองด้านนะครับ โอเคให้1แผงก่อนนะครับ ตัวนี้มีอะไรที่จะต้องหักลบไหมครับมีประตูหน้าต่างถ้าไม่มีนะครับเราก็ใส่0ไป นะครับ แล้วมีอะไรอีกครับมีพื้นที่ ที่ไม่โดนหักนะครับของผนังภายในนะครับพื้นที่ผิวกระเบื้องถูกไหมครับ ผิวกระเบื้องเรามาดูว่ามันมีความยาวเท่าไหร่ นะครับ ก็ความยาวตรงนี้นะครับประมาณ2เมตร10เซน นะครับคิดแค่นี้ก่อนนะครับ2เมตร10เซน2ด้านนะครับสูง2เมตร80นะครับเราก็มาป้อนนะครับว่า มีพื้นที่ตรงนี้นะครับที่ไม่โดนหักนะครับ2เมตร10เซนนะครับ2เมตร10เซน สูง2เมตร80นะครับ มี2แผงที่ไม่โดนหักนะครับ โอเคแค่นี้ครับป้อนค่าเสร็จแล้วผนังภายในนะครับของเบอร์ A2 นะครับ โอเคเราก็พอป้อนข้อมูลเสร็จเราก็มาทำการประมวลผลนะครับ ลองดูนะครับพอประมวลผลออกมาปุ๊บ มันก็จะยกลงมานะครับ มาดูว่ามันได้อะไรบ้างนะครับก็ได้ผนัง A2 นะครับ1แผงนะครับ ความยาว6เมตร21สูง2เมตร80ได้พื้นที่ก่ออิฐออกมานะครับเท่านี้แล้วก็ พื้นที่ฉาบปูนนะครับ อย่าลืมนะครับ บางท่านลืม อาจจะเอาผนัง ปูกระเบื้องเนี่ยไปหักจาก ปูนฉาบออกซึ่งที่จริงแล้วเนี่ย ยังไงก่อนที่ท่านจะปูกระเบื้องท่านก็ต้องฉาบปูนก่อนถูกไหมครับแล้วก็ทำเป็นลายๆในส่วนที่เราจะปูกระเบื้องนะครับขูดผนังให้เป็นลายๆแล้วก็ ส่วนใหญ่สมัยนี้จะใช้เป็นปูนกาวนะครับ เพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องฉาบนะครับ ก็จะเป็น ยังไงก็ต้องฉาบเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ส่วนกระเบื้องนะครับที่ได้ออกมานะครับ แล้วก็ ทาสีภายในจะเห็นว่าถ้าเป็นผนังภายในจะไม่มีทาสีภายนอกนะครับ แล้วก็จะคิดความยาวของ N ทับหลังมาให้นะครับ โอเค นะครับอันนี้ผนัง A2 นะครับก็ จบ นะครับ มาดูผนังตัวต่อไปนะครับ ผนังตัวต่อไปนะครับก็จะให้ชื่อว่ามันเป็นผนัง A3 นะครับ ลองมาดูนะครับว่ามันมี เป็นผนังอะไรนะครับ สมมุติว่าตัวนี้นะครับเราให้เป็นผนัง A3 นะครับ ก็จะมีความยาว ทั้งหมดนะครับรวมความยาวนี้ได้แล้วนะครับ ประมาณ5เมตร30นะครับ จะต้องหักประตูนะครับ หักประตูออกน่าจะเป็นเบอร์3นะครับน่าจะเป็นตัวนี้ นะครับหักออกแบบมันเล็กมากนะครับผมมองไม่เห็นน่าจะเป็นเบอร์3นะครับ แล้วก็จะมีผนังปูกระเบื้องนะครับ สูง2เมตร80เหมือนกันนะครับผนังปูกระเบื้องก็ต้อง5เมตร30ถูกไหมครับโอเคสูง2เมตร80นะครับ โอเคเรามาดูว่าเราจะป้อนข้อมูลยังไงนะครับ โอเคเราก็มาดูนะครับวิธีป้อนข้อมูลให้เป็นผนัง A3 ก็คือไอ้ตัวนี้คือตัวอย่างที่5นะครับ A3 นะครับป้อนชื่อไปเป็นผนังภายในเหมือนกันเมื่อกี้เรารวมความยาวได้5เมตร30นะครับเมื่อสักครู่เนี่ย นะครับแล้วก็สูง2เมตร80เหมือนกัน จะต้องฉาบปูนทั้งสองด้านเหมือนกันนะครับ แล้วก็จำนวน1แผงนะครับ ถ้าท่านมีหลายแผงท่านก็ใส่ได้นะครับที่เป็นผนังแบบเดียวกันนะครับ โอเคนะครับ แล้วจะต้องมาดูอะไรอีกครับมีพื้นที่ที่จะต้องหักออกจากผนังก่ออิฐไหมฮะ ก็มีประตู1บานคือประตู2บานนะครับ ผนังขนาดของประตูก็กว้าง80นะครับสูง2เมตร5เซน นะครับ แล้วก็จำนวน2ชุดนะครับที่จะต้องหักออกจากพื้นที่นะครับ และมีตัวอื่นอีกไหมครับ แล้วจะมี ส่วนที่จะต้องหักจากผนังกระเบื้องก็คือประตูเหมือนกัน นะครับที่จะต้องหักพื้นที่ออกจากกระเบื้องนะครับก็คือ80 เซนนะครับสูง2เมตร5เซนเหมือนกันนะครับ แล้วก็2ชุดเหมือนกันนะครับที่จะต้องหักออกจากผิวกระเบื้องนะครับ แล้วมีอะไรครับ พื้นที่ที่โดนหักก็คือ5เมตร30สูง2เมตร5เมตร30นะครับ สูงด้วยสูง2เมตร80นะครับ1แผง นะครับไอ้ตัวนี้จะเป็นตัวที่โดนหัก ส่วนตัวนี้นะครับ นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้สำหรับไม่โดนหักนะครับ ก็ใส่ศูนย์ไปนะครับใส่ศูนย์ไป ครับ โอเค ลองเช็คดูอีกทีนะครับว่าลืมข้อมูลตรงไหนหรือเปล่านะครับโอเคครบแล้วครับเสร็จแล้วก็ทำการประมวลผลนะครับ ครับ พอประมวลผลเสร็จเนี่ยโอเค นะครับ ก็จะได้ ค่าออกมานะครับแล้วลงมากรอกในส่วนที่4ให้เสร็จแล้วเราทำการรวมปริมาณนะครับมันก็จะรวมในแถวแนวตั้งเนี่ยครับในคอลัมน์ นะครับทำการกดปุ่มรวมปริมาณงานนะครับ ก็จะรวมให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วถ้าท่านจะพิมพ์นะครับพิมพ์ไปดูมันก็จะพิมพ์ให้แค่เฉพาะในส่วนที่4นี้เท่านั้นนะครับ หรือท่านจะเก็บข้อมูลนะครับ ท่านก็ มันก็จะเก็บให้เฉพาะแค่ในส่วนที่4เท่านั้นนะครับซึ่งเผื่อว่าเราจะไปสั่งอิฐสั่งอะไรเข้าไซต์งานนะครับสั่งปูนเข้าไปในไซต์งาน นะครับเราก็สามารถที่จะพิมพ์ตัวนี้ออกไปดูได้นะครับ โอเค นะครับ เราลองมาดูว่าเราเก็บข้อมูลนะครับเราเก็บข้อมูลนะครับ นี่ในชั้นที่2นะครับ เก็บข้อมูลปุ๊บ แล้วเราก็มาทำการ เติมไปว่ามันชั้นที่เท่าไหร่ชั้นที่2นะครับโอเค นะครับแล้วเราทำการ ไฟล์นะครับ save as เข้าไปนะครับจะเอาเข้าไปไว้ที่ไหนโฟลเดอร์ไหนนะครับก็สุดแล้วแต่ท่านเลยนะครับ แล้วก็ท่านก็กดปุ่ม save ไป นะครับแต่ในที่นี้ผมไม่ save นะครับโอเคผมจะ ปิดตัวนี้ไปก่อนปิดหน้าต่างนี้ไม่ save นะครับโอเค นะครับ โอเคครับก็งานผนัง ก่ออิฐทั่วไปก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้ติดตามกันในคลิปตัวต่อไปนะครับ โอเค โอเคครับก็สำหรับงานผนังก่ออิฐทั่วไปก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอย้ำอีกสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่สนใจจะสั่งซื้อโปรแกรมนะครับ ก็ตามเบอร์โทรศัพท์และ Line ID นะครับ ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับ เดี๋ยวนี้ พอท่านสั่งซื้อมาเนี่ยภายใน10 นาทีเนี่ย ก็สามารถดาวน์โหลดโปรแกรมไปใช้ได้เลยนะครับหรือว่าท่านใดที่สนใจจะฝึกอบรมนะครับก็ได้ที่บริษัท True Plus Training Center เป็นMicrosoft Teams นะครับ ก็จะ อบรมกันแบบออนไลน์นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้งาน ถอดแบบงาน ผนังก่ออิฐทั่วไป ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับขอบคุณครับติดตามกันในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ